เราก็เมื่อเช้าที่ทำคลิปตัวนั้นไปก็คือผมเห็นเนาะผมก็เลยสงสัยเอ๊ะ ปุ่มแดงนี้ ที่ว่า มันจะมีคลิปรุ่นรุ่นรุ่นพี่เขานะครับนะที่มียอดวิวปังๆแล้วให้เราเข้าไปดู ให้เราไปคอมเมนต์หรือเปล่า แล้วแล้วแล้วก็เขามา มาแบบแบบเขามาคอยดูเราหรือเปล่าว่า อ่าเห็นคลิปเพื่อนเดี๋ยวเลื่อนผ่านอะไรประมาณนี้นะนั่นแหละนะครับแต่ ผมคิดไปอย่างนั้นนะเมื่อเช้าผมคิดไปอย่างนั้นนะผมก็เลยทำคลิปสงสัยไป แต่ก็ผมก็ไปได้ข้อมูลมาว่าที่เป็นปุ่ม ปุ่มแดงๆอยู่ตรงรูปโปรไฟล์นั้นก็คือ ระบบเขากำลังทำงานนะครับอืม ได้มาอย่างนั้นนะคือระบบเขากำลังทำงาน ทำงานก็คือเหมือนกับโปรไฟล์รุ่นพี่ใช่ไหมเราดูไปเลื่อนไปทีละคนละคน เราก็คอมเมนต์ไปทีละคนละคนประมาณนั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือซ้ายมือมันจะเป็นช่องใช่ไหม เป็นช่องแล้วก็มันจะเป็นพอเรากดเข้าไปก็จะเป็นรูปวิดีโอของรุ่นพี่ขึ้นมาเนาะ นั่นแหละนะครับ ก็คือตรงนั้นมันผมดูเมื่อวาน สังเกตดูก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเนาะ เป็นประมาณเจ็ดแปดประมาณเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดประมาณนี้แหละนะครับพอเรากดไปดูก็จะเป็นคลิปรุ่นพี่ที่เขาปังมียอดวิว แล้วเหมือนกับจะให้เราไปเข้าไปดูแล้วก็ เหมือนเหมือนกับให้เราเข้าไปดูนั่นแหละนะผมคิดว่านะ ก็คือมันแดงๆเนาะมันแจ้งเตือนเป็นแดงๆเรากดเข้าไปดูมันก็เป็นจะเห็นคลิปรุ่นพี่เนาะ นะครับ คลิปรุ่นพี่ นะครับแล้วทีนี้ก็ เมื่อเช้าเนาะเมื่อเช้านี่ เมื่อเช้าประมาณหกโมงนะครับหกโมงระบบเหมือนเขาเหมือนระบบทำงานหกโมงเนาะ นะครับ ก็คือตรงนั้นก็คือเราเข้าไปดูจะเจอคลิปรุ่นพี่นะครับเนาะ อ่านั่นแหละนะครับอยู่อยู่ซ้ายมือนั่นแหละตรงข้ามกันก็จะเป็นรูปโปรไฟล์เป็นรูปคนแล้วก็จะมีปุ่มสีแดงนะครับตรงข้ามกันรูปโปรไฟล์อยู่ฝั่งขวา นะครับกับปุ่มสีแดงนะครับนะ ทีนี้ผมก็นึกว่าเอ๊ะไอ้ตรงนี้หรือเปล่าที่เขาคอยมาดูเรา ถ้าเห็นคลิปเพื่อนจะเลื่อนผ่านอะไรประมาณนี้นะ นะครับ ก็ได้ข้อมูลมาว่าเป็น ระบบเขากำลังทำงานนะครับนะเขาว่ามาอย่างนั้นนะ อันนี้ถามมาจากในนั้นเลยนะนะครับหาข้อมูลมาจากใน ลุงเกิลอะไรพวกนั้นเลยนะครับนะเขาว่ามาอย่างนั้นว่า แต่แต่ถ้า เขากำลังทำงานก็แสดงว่าผมก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะแสดงว่าเขาเขาก็คอยดูเราอยู่ใช่ไหมเออ ว่า ก็คือถ้าปุ่มนั้นขึ้นมาเนาะแดงๆอยู่เราเห็นนะ เราก็จะไม่เลื่อนผ่านได้ไหมแต่ถ้าเลื่อนผ่านแล้วระบบเขาจะจำใช่ไหมว่าคนนี้เห็นคลิปเพื่อนแล้วก็เลื่อนผ่านได้ไหม เออแล้วแล้วแล้วจะโดนอ่ะ จะโดนลดค่าการมองเห็นใช่ไหมหรือหรือจะโดนทำโทษหรืออะไรหรือเปล่านั่นเองนะ นะครับก็คือ สรุปได้ว่าเป็น เป็นระบบเขาทำงานอยู่นะครับนะอ่าเนาะ เราเราเราคิดเอาอย่างนี้ก่อนนะ แต่ได้ข้อมูลมาก็เขาบอกว่าเป็นระบบเขากำลังทำงาน พอดีผมเข้าไปเจอเมื่อเช้าผมก็เห็นผมก็เลยสงสัย นะครับแต่ถ้าเขาเขาทำงานจริง ต่อไปเราไปเจอแบบนั้นนะเราจะเลื่อนผ่านไม่ได้ใช่ไหมเออเราเลื่อนผ่านไม่ได้นะผมว่านะ ถ้าเราเลื่อนผ่านไประบบเขาก็จะจำ จะจดจำว่าคนนี้พอพอเจอคลิปรุ่นพี่แล้วจะไม่กดถูกใจแบบเลื่อนผ่านอะไรประมาณนี้เนาะนั่นเองนะครับ ก็คือ สรุปแล้วเราเราก็ อันนี้อันนี้ก็คุยให้ฟังเนาะอันนี้ อันนี้คุยให้ฟังว่ามันเป็นผมเห็นเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆเห็นเป็น